เมื่อวานเพื่อนบ้านมาเคาะประตูพี่น้องจ๋า <laughs> เป็นสัมพันธภาพที่ดีของเพื่อนบ้าน อันพากันไปตีปิงปอง กลับมากะเมื่อยเนาะค่ะ ไปตีปิงปองนี่วันไหนถ้าลงแข่งตลอดจั่งซี้แหม 4 ชั่วโมงเนาะ เริ่ม 3 โมงเช้า 1 2 3 4 เลิกบ่ายโมง เลิกแล้วก็เก็บโต๊ะเก็บอะไรเข้าห้องพัสดุด้วยกัน ซอยกันไหมพี่น้อง ร่วมแรงแข่งขัน 10 กว่าโต๊ะ 11 โต๊ะ แล้วก็มีโต๊ะอัตโนมัติให้เฮาฝึกตีลูกไหม มีฉากกั้นอีก บ่ให้ลูกกระเด็นไปฝั่งหนึ่งสินะ เหมือนจะเป็นงานใหญ่ แต่ว่าพอทุกคนช่วยกัน แป๊บเดียวค่ะ ประมาณไม่ถึง 10 นาที ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ที่สำหรับนั่งพักเบรก นั่งจิบชากาแฟจั่งซี้นะ เป็นอาหารว่างไหมคะ แป๊บเดียวพี่น้อง เป็นเรื่องที่ความสามัคคีเนี่ย แป๊บเดียว เป็นหมดงาน <laughs> ซอยกันแบบก็ไม่มีใครอิดออดไหม ซอยกันขยันขันแข็งสินะ เอาว่าสิเว้าเรื่องเพื่อนบ้าน <laughs> แล้วก่อนที่จะมาอยู่ออสเตรเลียเนาะ เป็นอะไรที่ไม่ได้คาดคิดว่าเพื่อนบ้านสิ ปกติแล้วก็บ่คิดว่าสิมีน้ำใจคือหยังต่อกันจั่งซี้เนาะค่ะ สิต่างจากคนไทยจั่งซี้นะ คิดว่านะ แต่จริงๆ ไม่ใช่เลย เมื่อวานรีบเนาะ เหนื่อยด้วย หิวข้าวด้วย พากันลืมปิดประตู ลืมปิดประตูรถ ประตูหลัง ก็คือเปิดเอาของข้างหลังแล้วก็เปิดบ่ได้ปิด แล้วก็แบบเปิดบานกว้างอยู่นะ ทีนี้ลมมันแรง ขนาดว่าแรงไม่แรงมากนี่กะแฮงคักเลยพี่น้อง ถ้าบ้านเฮานี่สิแบบ อุ้ย เฮาสิย้านเลยนะ แบบแฮงอะนะ เพื่อนบ้านมาเคาะประตูว่า พวกเธอลืมปิดประตูท้ายหลังรถเด้อ ว่าซั่นว่า ลมแฮงคัก ว่าซั่น ฟ้าวไปปิด ฟ้าวไปปิด ว่าซั่น บังเอิญเขาเดินมาเห็นจั่งซี้ไหมคะ ซึ่งเวลาผ่านมาประมาณชั่วโมงหนึ่งพุ้นล่ะ สองคนก็ฟ้าวเนาะ แล้วเป็นคนขี้ลืมด้วยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องประทับใจ แล้วก็เป็นเรื่องที่เราไม่ได้คาดคิดว่าเพื่อนบ้านในต่างแดนจะมีน้ำใจกับเฮา เฮาสิพบพ้อน้ำใจแบบนี้จั่งซี้นะคะ แต่ว่ามันก็เลยแบบว่าพบพ้อแล้วก็ประทับใจ ก็เลยมาบอกให้ฟัง เมื่อกี้เดินไปหน้าบ้านว่าจะถ่ายคลิปสวนข้างบ้านปลูกไม้ประดับ ว่าจะรื้อออกบางส่วน แล้วก็จะปลูกผัก บัดนี้ลมแฮงแฮงพี่น้อง ก็เลยมาคิดว่า เออ พื้นที่ของออสเตรเลียเนี่ย ที่ผ่านไปผ่านมาไปนู่นนี่นั่นเนี่ย จะไม่มีพื้นที่ว่างโดยที่ไม่มีหญ้าขึ้น เขาจะให้ คือมันลมแฮงเนาะค่ะ ถ้าไม่มีอะไรปกคลุมดินเนี่ย ลมมันสิพัดเอาฝุ่นเอาหยังมาเข้าตาเข้าหยังเฮาจั่งซี้นะ แต่ปานนั้นก็ฝุ่นหลายเด้อค่ะ ฝุ่นเยอะ ถึงว่าเวลาออกข้างนอกเขาต้องให้ใส่แว่นกันแดด แฟนนี่จะบอกเลย แกว่ามันอันตรายมาก ถ้าคุณออกไป เดินออกไปนอกบ้านหรือไปนอกบ้านหรือไปที่ไหนก็ช่างที่ไม่ได้อยู่ในบ้าน โดยที่คุณไม่ใส่แว่นกันแดด ฝุ่นน่ะสิเข้าตาเจ้า สิ่งสกปรกมันก็สิเข้าตาเจ้า มันสิเป็นอันตราย เพิ่นว่า มันไม่ใช่แว่นกันแดด ป้องกันแดดได้อย่างเดียว มันป้องกันฝุ่น ป้องกันสิ่งสกปรก เวลาแดด เวลาลมมาคักๆ แล้วมันสิเข้าตาเฮาจั่งซี้นะคะ ฝรั่งเขาถึงรอบคอบเนาะ พี่น้องคะ คลิปนี้พ้อกันสั้นๆ ส่ำนี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ